Verb ช่วยมาช่วย ถ้าไม่มีนะคะ สมมุติถ้าครูบอกว่า เอา hardly โอ้ hardly hardly มีความหมายเป็นปฏิเสธ hardly แปลว่าแทบจะไม่ เอา hardly ขึ้นต้นประโยคทำไงล่ะ กลายเป็น hardly find เลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องเป็น do we find him โอเคไหมคะ ถ้าสมมุติว่าประโยคนี้ มี can อยู่ สมมุติถ้ามี can อยู่ ต้องไปหา verb ช่วยไหม ไม่ต้อง ย้ายเลยก็เป็น hardly can we find him เข้าใจยังคะ กลับมาที่โจทย์ของเราค่ะ กลับไปที่โจทย์เลย โจทย์ของเราขึ้นต้นด้วย not until เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นต้นด้วย not until แน่นอน ปฏิเสธแน่นอน จะเรียงแบบไหน เรียงแบบปกติได้ไหม ไม่ได้ ต้องเรียงแบบรูปคำถาม ตอบข้อไหนคะ ข้อ D dog ต้องเอา did มาช่วย ข้อสอบแบบนี้เป็นการสอบระดับค่อนข้าง advanced หรือ intermediate การเรียนค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่เคยเรียนประโยคประเภทนี้เลยทำไม่ได้แล้วออกทุกครั้ง อย่างน้อยใน สิบ ก็ต้องมาหนึ่ง ถ้าใครไปสอบพวก ซี ยู เทป ที ยู Get ของจุฬาของธรรมศาสตร์หรือของ TOEFL เพียบประเภทแบบนี้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพอเห็น did โอ้ไม่ใช่คำถามนี่จ้าตัดทิ้งก่อนเลย เป็นข้อแรกเลย ก็ต้องพลาดไปอ่ะต่อไปข้อสามดูอะไรนะ เราต้องไม่ลืมว่าเราจะดูอะไรก่อนนะ ดู verb ไหน verb คะมีไหมคะ มีไหมที่ดูที่โจทย์นะ มีไหมข้อสามโจทย์มีไหม ไม่มี verb ข้อสามไม่มี verb แต่จะเอา full stop เหรอ เพราะฉะนั้นต้องหา verb ไปใส่ แล้วหา verb ไปใส่อย่างเดียวไม่ได้ ดูองค์ประกอบอื่นอ้าวหา verb ก่อน ข้อไหนไม่มี verb ตัดทิ้งค่ะ ข้อ C ไม่มี verb ตัดทิ้ง ข้อไหนผิดอีก ถ้าใช้หลักการเมื่อกี้ข้อไหนผิดอีกคะ ข้อ B ตัวเชื่อมจะใช้ได้ไหมตอนนี้ ไม่ได้ เพราะมันมี verb ตัวเดียว ต่อให้คุณเอา verb มาแต่ประโยคฉันไม่มี verb ไม่ได้ตัดทิ้ง เหลือ A กับ D dog คะทำไมเลือกข้อ A ล่ะคะ เห็น more ปุ๊บไปหา than ซิเจอ than ไหมคะ เขาเป็นคู่กัน more ปุ๊บเจอ than อ้าวแล้วนี่ more แล้วยังจะ than จะเอาสอง than ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อ D dog ผิดคำตอบคือข้อ A ข้อสามคำตอบคือข้อ A ง่ายไหม สามข้อได้แปลสักข้อยัง ยังไม่ได้แปลเลยแม้มันผิดกติกามารยาทสังคมหรือเปล่า ไม่ผิดนี่คือกระบวนการคิด เพราะข้อสอบประเภทนี้ไม่ได้วัดการแปล แต่วัดว่าเราดูโครงสร้างเป็นหรือเปล่า นะคะ ถ้าใครยังเห็นอีก จะพบว่าข้อ D เนี่ยมันผิดซ้ำผิดซ้อนผิดหลายอย่าง โจทย์ก็มี subject แล้วยังจะมาใช้ they อีกซ้ำได้ไหม ไม่ได้ มันก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลย เห็นไหมคะ ผิดซ้อนเข้าไปอีก ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ดูซิ ดูอะไรคะ ดู verb อีกแล้วเริ่มเก่งแล้ว มีอย่าง verb ข้อสี่ มีแล้วคือ is โอเค มีกี่ตัวคะ มีตัวเดียว มีตัวเดียว เอ๊ะ แล้วนี่ล่ะ ใช่ verb ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ อาจจะนะ ed เนี่ยมันเป็นได้ต้องสองอย่าง หนึ่งเป็น verb สองเป็น adjective ถูกไหมคะ ถ้าเป็น adjective มันอาจจะนำหน้า noun มันอาจจะมี noun ตามหลังมา หรือมันอาจจะตามหลัง verb กลุ่ม verb to be หรือ verb ที่แทน verb to be ได้ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองมันอาจจะเป็น verb ช่องสองหรือช่องสาม ยังไม่กล้าตัดสินใจว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ที่สังเกตคือเห็น that ไหมคะ เห็น that ไหม that นี่มันเป็นไงอะ วิธีการใช้ that มันมีวิธีการใช้ยังไงอะ ครูยกตัวอย่างง่ายนะ That's a dog. I know that boy. I know that you are kind. ถามว่าสาม that นี่เหมือนกันสัก that ไหม ถ้า that ตัวนี้ครูไม่ใช้ ครูไปหาคำอื่นมาใช้แทน that ตัวนี้ได้ไหม แทน that ตัวนี้แทนด้วยอะไร it เอา it มาใช้แทนก็ได้ แต่ it นี่ไม่รู้ตำแหน่ง อยู่ตรงไหนไม่รู้ หรือไปหาคู่ตรงข้ามเขามาเลย คือ this รู้เลยว่าอยู่ใกล้ ฉะนั้น that ตัวนี้เป็นตัวบอกตำแหน่ง บอกเอกพจน์ โอเคไหมคะ that ตัวที่สองเหมือนกัน เพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่า ไอเนี้ยใช้ในรูป pronoun ไม่ต้องมี noun ตามหลัง แต่อันนี้เอามาใช้ในรูป adjective ใช้นำหน้า noun แต่จุดมันเหมือนกันคือมันตรงข้ามกับ this บอกตำแหน่งเหมือนกัน เห็นไหมคะ ครูถามว่า that ตัวที่สามใช่ that แบบสองแบบไหม ไม่ใช่ เพราะจะสังเกตว่าหลัง that ตัวนี้มีมี subject แสดงว่า that ตัวนี้ข้างหน้าก็มี verb ข้างหลังก็มี verb แสดงว่า that ตัวนี้เป็นตัวเชื่อม เห็นไหมคะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ that เป็นตัวเชื่อม that จะต้องตามด้วยประโยคเสมอ that จะต้องตามด้วยประโยคเสมอ มาดู that ตัวนี้ซิมันเป็น that ประเภทไหนอ่าดูซิ that ตัวนี้เป็น that ประเภทไหนคะ มันเป็นแบบไหน เห็น A ขวางทางอยู่ชัดเจนไหมมันต้องไม่ใช่ that แบบหนึ่งกับสองแน่นอนถูกไหมคะ ไม่ใช่แน่นอนถูกไหมคะ มันต้องเป็น that แบบที่สามคือต้องตามด้วยประโยค แสดงว่าไอ้นี่คือตัวเชื่อมหนึ่ง verb ข้างหน้าต้องมี verb ไหมครูถาม นี่คือ นี่คือ clause นี่คือประโยคย่อยนะ baby ใช่ปะจะหนีเที่ยวได้ไหมไม่ได้ รถไฟโบกี้ ตัวลากไม่ต้องเอาหัวมาจะวิ่งเองได้ไหมไม่ได้ ยังไงก็ต้องให้ไอ้ข้างหน้านี้เป็นประโยคให้ได้ แสดงว่าข้างหน้าต้องมี verb ถูกไหมคะ เอาละเราได้ละ concept ตอนนี้ที่เราได้คือเราต้องหาตัวหน้ามาให้ได้ ข้างหลังเนี่ยเป็นเด็กน้อยละ ไปเอาผู้ใหญ่มาอยู่คู่ซิ ข้อไหนที่ต้องตัดทิ้งคะ ถ้าครูพูดแบบนี้ปุ๊บตัดข้อไหนทิ้งทันที ข้อ A เพราะไม่ใช่ verb แท้ตัดทิ้ง ข้อไหนอีกที่ต้องตัดทิ้ง ข้อไหน ข้อ B ทำไมข้อ B ต้องตัดทิ้ง เอาตัวเชื่อมมาอีกตัวเหรอ เอาตัวเชื่อมมาอีกตัวนี้แปลว่าจะให้เด็กน้อยสองคนวิ่งหนีกันเที่ยวนะ แล้วตัวเชื่อมตัวนี้ยังไม่มี subject เลยเนี่ย subject ก็ไม่มีได้ไม่ได้ ไม่ได้ ตัดทิ้งอีกไปแล้วสองข้อ เหลือข้อไหนคะ C กับ D dog เอ้ยมันต่างกันยังไงเนี่ย C กับ D dog มันต่างกันยังไง จะดูให้เห็นว่ามันเป็น tense ก็ได้นะช่องสองกับ perfect ก็ได้ จะดูให้เห็นว่ามันเป็นเอกพจน์ นี่ has เอกพจน์กับพหูพจน์ก็ได้ ถ้าใช้ has แสดงว่าประธานต้องหนึ่งเดียว ถ้าใช้ were แสดงว่าประธานต้องเกินหนึ่งไหนประธานอยู่ไหน ประธานอยู่ไหน ถ้าเป็นประโยคจำได้ไหมเอ๊ะครูจะจะค้นเดี๋ยวไหมประโยคที่ใช้ there จำได้ปะถ้าประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there ประธานอยู่ที่ไหนคะ ประธานอยู่ที่ไหนประโยคที่ there เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันน่ะ นี่ไง ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there verb ใช้ตามประธานตัวหลัง ถูกไหมคะ ไปดูซิ ถ้าจะใช้ there แล้ว verb และประธานตัวหลังอยู่ไหนมีไหม ed เป็นประธานได้ไหม ไม่ได้ก็บอกแล้ว ed มันเป็นได้สองอย่างไม่ adjective ก็ verb เป็น subject ไม่ได้นั้นถูกไม่ถูก ผิดงั้นคำตอบก็คือข้อ D dog ได้ไหมเริ่มเริ่มยัง เริ่มแล้วนะ จะจบข้อห้าแล้ว จะทำแค่ห้าข้อนี้แหละ เดี๋ยวจะไปต้องหาข้อผิดสักข้อสองข้อซิจะทันไหม ข้อห้าอ้าวข้อสุดท้ายแล้วใครยังไม่ตั้งสติ เอาดีๆ หาอะไรก่อน จะจุด full stop หาอะไร หา verb มี verb ยัง ยังอ้าวยังไม่มี verb แสดงว่าต้องใส่ verb ตัดข้อไหนทิ้งเลย ข้อ C เริ่มเก่งมากแล้วตอบเป๊ะเลย ตัดข้อ C ทิ้งเพราะเป็น verb ไม่แท้ครูขอความกรุณาทุกครั้งที่เราจะตัดทิ้ง หรือเลือกต้องตอบให้ได้ว่า เพราะอะไรคะ ไม่ใช่ตัดข้อ C เพราะข้อ C ไม่ถูก เลือกข้อ A เพราะข้อ A ถูก ใช่เหตุผลไหมข้อ A เก๋กว่าข้อ B อย่าไปเอาข้อ B เลย ถ้าเราลงไปอ่านแล้วเอาลงไปใส่เนี่ย can change เออมันดูดีกว่า changing เฉยๆ อันนี้ไม่ต้องเลิกเลย ต้องเป๊ะ เพราะอะไรไม่เอาเพราะจะเอา full stop ไม่มี verb verb ing ตัดทิ้ง ตัดข้อไหนอีก ตัดข้อไหนอีกคะ เสียงแว่วๆ ข้อ D dog เพราะ that มาอีกแล้ว จะเชื่อมอีกแล้ว อันเดิมยังไม่มี verb ถ้าจะเชื่อม that มันต้องมี verb ก่อน ถูกไหมคะ ไม่มีตัดทิ้ง เหลือ A กับ B boy เลือกข้ออะไรคะ ต่างกันยังไงไหนบอกครูซิ มี verb to be กับ verb ช่อง สาม เป็น passive voice กับ active voice จำไอ้วิธีการหา active passive มันดูยังไงนะ ถ้า verb มีกรรม ก็เป็น active voice แต่ถ้า verb ตัวนี้ไม่ต้องการกรรม verb ไม่ต้องการกรรมนะ ไม่ต้องไปมีกรรม จบ แต่ถ้า verb ต้องการกรรมแล้วไม่มีกรรม แสดงว่าเป็นการละ by กับกรรมไว้ โอ้ยโทษค่ะ ละ by กับกรรมไว้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ นี่คือ passive voice คือต้องเป็นอะไรคะ to be กับ verb ช่อง สาม ไปดูที่โจทย์ซิมีกรรมไหม color เป็น noun ถูกไหมคะ เป็นกรรมป่ะ ก็มีอยู่สองตัวในโลกที่จะเป็นกรรมได้หนึ่งคือ noun สองคือ pronoun มีแค่นี้ ไม่ noun ก็ pronoun ไอ้ verb เติม ing เป็นอะไร verb เติม ing มันก็คือ ก็คือ verb แปลงรูปเป็น noun นั่นเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมี noun มีกรรม ก็ต้องเป็น active voice คำตอบคือข้อ A clear โอ้ตอบชัดเจน น่ารักมาก อยากดูข้อผิดบ้างไหมนี่ห้าข้อไม่ได้แปลเลยนะ ผิดไหมเนี่ยเรา ไม่ผิดเลย ครูถามหน่อยแปลแล้วได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย A C D แปลแล้วได้เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม ก็จะไม่เหมือนก็ข้อ B หน่อยนึง แค่นั้นเองถูกเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเอง เอาล่ะ เราลองมาดูหาข้อผิดสิตอนนี้สไตล์การทำหาข้อผิดเนี่ยมันจะยุ่งยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งนะคะ การหาข้อผิดเนี่ยเขาเขียนมาให้เรา concept ยังเหมือนเดิมคือจะมี full stop แต่เนื่องจากว่าการหาข้อผิดมันต้องมีตั้งสี่จุด แต่ครูจะบอกให้ว่าไม่ว่าคำใดๆในโลกนี้ เยอะแค่ไหนก็ตาม มันจบลงด้วยคำแค่กี่ประเภทคะ เอาอย่างเร็วเลยหนึ่งคือ noun ใช่ปะสองคือ pronoun ถูกปะคะสามคือ adjective สี่คือ adverb ห้าคือ verb ถูกไหมคะหกคืออะไรคะหกคือ preposition ถ้ามีแค่หกตัว ถ้ามีแค่ห้าตัวเนี้ยเขียนประโยคได้แล้ว แต่ถ้าอยากขยายเติม preposition ได้เจ็ดคืออะไรคะ add โอ้ยไม่ใช่ conjunction conjunction มีแปดไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีแปดได้ไหมมีแปดก็ได้ interjection รู้จักมั้งไหม interjection คืออะไร ว้าว รู้จักปะไม่ใส่ได้ไหมโอเค ไม่ใส่ได้ไหมได้ interjection คือคำซึ่งบอก feeling ไม่ค่อยเจอในประโยคเขียน แต่เจอใน spoken language ในภาษาพูดนี่เยอะมาก ว้าว I am happy ไม่ใส่ว้าวได้ไหมได้แต่ใส่แล้วเป็นไงโอ้ feeling มันเกิดอู้ I can see you โอ้เห็นไหมใส่อู้ว้าวมันคือ interjection ไม่เกี่ยวอะไรกับการเขียนเลย ก็ไม่ต้องไป serious กับมัน แต่ไอที่ตัว serious เนี่ย นี่ ไปเร็วๆเลย noun ทำหน้าที่อะไรได้ เป็น subject ได้ เป็น object ได้ โอเคไหมคะ ถ้า noun เป็นได้ pronoun ทำได้เหมือนกัน เป็น subject ได้ เป็น object ได้เหมือนกัน แถม pronoun เติมเข้าไปอีกอย่างหนึ่งทำอะไรได้ เป็นส่วนขยายที่บอกเจ้าของได้ ใช่ปะคะสองรูปคือ adjective กับ pronoun เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดคำว่า adjective ปั๊บ สิ่งที่ต้องคิดถึงมันคือ adjective ต้องขยาย noun แปลว่าตำแหน่งของ adjective จะวางไว้หน้า noun ไม่วางไว้หน้า noun ได้ไหม ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ได้เหรอ noun ได้ ถ้าละไว้ในฐานที่เข้าใจ adjective ก็จะต้องอยู่คู่กับ verb to be หรือกลุ่ม verb ที่เป็น linking verb ที่แทน verb to be ได้ประสาทสัมผัส ห้า อย่างของมนุษย์นะคะ จะต้องมี adverb ใช้ขยายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ noun เพราะให้ adjective ขยายแล้ว เพราะฉะนั้น adverb ก็ขยายได้หมด ขยาย verb ก็ได้ ขยาย adjective ก็ได้ ขยาย adverb ก็ได้ ขยายประโยคก็ได้ เอาไว้ไหนล่ะ ถ้าขยาย verb ก็วางหน้า verb ได้ ถ้าขยาย adjective ก็วางหน้า adjective ได้ ขยาย adverb ก็วางหน้า adverb ได้ ถ้าขยายประโยคจะวางหน้าประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าจะวางหน้าประโยคต้องใส่เครื่องหมายคอมมาเก่งมาก เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือกรณีปกติ แต่ถ้าเป็นกรณีเน้น เอาไปไว้ข้างหลังก็ได้ เฉพาะ verb นี่ตำแหน่งเขานะคะ วิธีสังเกต adverb ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly มาจากการเอา adjective มาเติม ly อันนี้ครูพูดกว้างๆก่อนนะคะ พูดให้เห็นภาพที่เราเรียนมาทั้งหมด verb ไม่พูดแล้ว พอจบ จบได้ไหม เมื่อกี้พูดไปแล้ว verb แท้ไม่แท้ นี่ถ้ามันอยากมี verb สองตัวในประโยคล่ะ เออ อยากมี verb สองตัวในประโยคล่ะ หลักการง่ายๆ ก็คือถ้าอยากจะมี verb ตัวที่สองให้เชื่อมด้วย to เป็นหลัก ยกเว้น ถ้าเป็น verb ช่วย ให้ใช้ infinitive ได้ infinitive คือ verb ช่องอะไรของครู ช่องศูนย์ห้ามเปลี่ยนรูป ห้ามมาเติม ing ห้ามเติมไม่ได้ แต่ถ้า verb ช่วยเป็น verb to be ให้ใช้กับ verb เติม ing ได้ ใช้กับ verb ช่องสามถ้าเป็น passive voice ถูกกระทำได้ นี่พวกนี้เราเรียนมาหมดยัง โห เรียนจนหัวฟูแล้วนะ เรียนมาตั้งแต่เล็กเลยใช่ปะถูกไหมคะ ถ้าเป็น verb to have ให้ใช้ verb ช่องสาม verb ช่วยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนี่แหละ ถ้าเป็น to have ให้ใช้ช่องสาม ถ้าเป็น to be ให้ใช้ ing หรือถ้าถูกกระทำ passive voice ก็ให้ใช้ verb ช่องสาม ถ้าเป็น verb ช่วยตัวอื่น can could shall should will would may might ให้ตามด้วย infinitive ทั้งหมด โอเคไหมคะ แต่ถ้านอกเหนือไปจากนี้ อยากใช้ verb ตัวที่สอง หลักๆ จะใช้กับ to หลักๆ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือมีกรณียกเว้น เช่น verb ที่ต้องการกรรม ครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าครูเดินเข้ามาแล้วครูบอก I enjoy แล้วครูกลับบ้าน รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง ถ้าบอกว่า verb มันต้องการกรรม Enjoy อะไรอะ Enjoy a movie ก็กรรมแล้วไงเนี่ยกรรมเป็น noun แต่ถ้าครูบอกครูไม่ได้อยากได้กรรมเป็น noun อ่ะครูอยากได้กรรมเป็น action น่ะ อย่างเช่น enjoy teach น่ะ สนุกสอนน่ะ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ enjoy มันต้องการกรรม คุณช่วยแปลง verb ตัวนี้ให้เป็นกรรมซะ เติม ing มันก็เลยเกิดที่มาของ verb บางตัวต้องตามด้วย verb เติม ing ที่เราท่องกัน เข้าใจยังคะ แต่มันมาจากเหตุผลคือมันต้องการกรรม ก็เลยต้องใส่กรรม โอเคนะคะอ่ะเราได้ concept ประมาณนี้ ต่อไปเป็น preposition preposition เนี่ยเป็นตัวที่ยุ่งที่สุดในภาษาอังกฤษ เพราะมันเล็กมาก วิธีการใช้ preposition มีง่ายๆอยู่แค่ว่า หนึ่ง. ถ้าข้างหลังเป็นเวลาสถานที่ โอ้ย สถานที่ ให้ใช้ตามตัวมันเลย เช่น Monday ใช้อะไรลูก on school ใช้อะไร at เห็นไหมเวลาสถานที่ใช้ตามตัวเห็นไหมคะ แต่ถ้าอื่นๆไม่ได้ค่ะ เช่นข้างหลังเป็นทอม ทอมเป็นเวลาสถานที่หรือเปล่า ไม่ใช่ ต้องใช้ตามตัวหน้า ต้องไปใช้ตามตัวหน้า โอเคไหมคะ เคลียร์ไหม ตัวสุดท้ายคือตัวเชื่อม ตัวเชื่อมเป็นตัวที่จะต้องผูกประโยคสองประโยคด้วยกัน ครูละไว้ยังไม่พูดถึงตอนนี้ เรามาดูหกตัวนี้ ดูโจทย์ข้อหนึ่งเลยค่ะ มาเริ่มดูเลย เราจะได้ดูวิธีการคิดกัน ข้อหนึ่งอาจจะได้สักข้อสองข้อนะคะ ให้เป็นแนวคิดเนาะ ข้อหนึ่งค่อยๆคิดไปทีละเปลาะ ไม่ต้องมานั่งแปลว่า passenger แปลว่าอะไรวะ passenger แปลว่าอะไร ไม่ต้องขึ้นมาเลย ข้อ A นี่ตำแหน่งนี้คืออะไรคะ verb ถูกไหม ถ้า verb มันก็มีเรื่องคิดก็แค่ form ถูกไหม ต้องใช้ ing หรือเปล่าเนี่ย tense ถูกไหม ต้องใช้ช่องสองถูกไหม voice ถูกไหม มันมีอยู่แค่นี้ อันนี้ใช้ช่องสอง มีอะไรช่วยตัดสินใจไหมว่ามันถูกหรือผิด เห็นข้อดีไหมคะ ช่องสองทั้งคู่เลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นโทนของมัน มันไม่น่าจะต้องมาคิดเรื่อง tense ที่ผิดแล้วถูกปะคะ เพราะถ้า tense อันนี้ผิด อันนี้ก็อาจจะผิดไปด้วยกัน ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ข้อ A ไปดูข้อ B ข้อ B นี้เรื่องอะไร อันนี้เป็นของข้อ C อันนี้เป็นของข้อ B ข้อ B เรื่องอะไรคะ เห็น article a and the ไหมคะ ถ้าเห็น a and the ปั๊บ ต้องมีอะไรทันที noun ทันที มีไหม noun noun คือตัวไหนเนี่ย ระหว่าง B กับ C เนี่ย ระหว่าง B กับ C อันไหนเป็น noun ตัวสุดท้ายเป็น noun ใส่ A แล้ว noun หนึ่งเดียวข้อ C รอดตัวไหมรอดตัวไหมคะ ใส่ A ปุ๊บ noun หนึ่งเดียว โอเค ข้อ B อยู่หน้า noun ต้องเป็นอะไร อยู่หน้า noun ก็ต้องเป็น adjective หลักการ adjective ในภาษาอังกฤษ ห้ามเปลี่ยนรูปเติม s ได้ไหมคะ ได้ไหมไม่ได้ แปลว่าถูกหรือผิด ผิด adjective เติม s ได้ไง ไม่ได้ บางคนบอกเอ้าอาจารย์ดอลลาร์มันมันเป็น noun ไม่ใช่หรอ ก็มาใส่เครื่องหมาย hyphen เห็นไหมคะ เห็นเครื่องหมาย hyphen ไหมเครื่องหมายขีด เครื่องหมายขีดตัวนี้เป็นตัวพ่วง พ่วงให้คำสองคำต้องเป็นคำประเภทเดียวกัน เพราะฉะนั้น twenty เป็น adjective จำนวนเป็น adjective ขยาย noun ถ้าคุณไม่ขีดพ่วงขาดออกจากกันตัวหลังเป็น noun ได้ แต่พอขีดพ่วงปุ๊บ noun กับ noun เอ้ยโทษค่ะ adjective กับ adjective ทั้งคู่ ต่อให้ตัวมันเป็น noun ก็เติม s ไม่ได้เข้าใจที่ครูพูดไหมนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ One eye man สังเกตว่านี่คือ noun ใช่ปะห้ามใส่ full stop นี่คือ noun ถูกไหมคะ one eye ขยายถูกป่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครูบอกอุ้ยครูจะทำให้เหลือคำเดียวครูขีดดูให้ดีนะ ครูใส่ hyphen ปั๊บ อันนี้เป็น adjective อันนี้ต้องกลายเป็นอะไรด้วย adjective ด้วยทำยังไง ถ้าเป็นอวัยวะในร่างกาย วิธีการเปลี่ยนเป็น adjective ให้เติม d dog ค่ะ กลายเป็น one eyed man เติม s ไม่ได้ สมมุติเอาสามตาแล้วกัน three eye เติม s ได้ไหม ถ้าใส่ hyphen ปุ๊บ ก็เติม s ไม่ได้ ก็ต้องเป็น adjective เข้าใจยังคะ แต่บังเอิญ twenty dollar dollar ไม่ใช่อวัยวะ ไม่ต้องมาเติม ed ก็ตัดทิ้งไป โอเคยัง ข้อ D dog มีอะไรสงสัยว่ามันจะผิดไหม ข้อ D dog มัน parallel มากับข้ออะไรคะ ข้อ A pass กับ pass โอเคป่ะ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะนั้นผ่าน ข้อที่ผิดก็คือข้อ B พอเข้าใจวิธีการไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปวิธีการ ครูสรุป structure คือการสอบวัดว่าเราเขียนโครงสร้างประโยคที่ถูกต้องเป็นไหม ไม่ได้วัดเรื่องการแปล ไม่ได้วัดเรื่องศัพท์ เราไม่แปลนะ อันที่สอง ถ้าหาข้อถูกไปเติมให้มันถูก หลักการคือ full stop ทำยังไงให้ full stop มันอยู่ได้ มันอยู่ได้มันต้องอยู่ด้วย verb เอา verb มาใส่ ถ้ามี verb เกินหนึ่งตัว แปลว่ามันเป็นหลักการเรื่องการเชื่อมประโยคต้องมีตัวเชื่อม ถ้าไม่มีตัวเชื่อม verb ตัวเดียวต้องเป็น verb แท้ verb ที่ไม่แท้ก็มี ing มี to ช่องสามหรืออาจจะไม่มี to ถูกไหมคะ โอเคนะ อันนั้นคือกรณีหาข้อถูกต้องจัดการให้ได้ แต่ถ้าหาข้อผิดก็ใช้หลักการพิจารณา หกเจ็ด ประเภทของคำ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละข้อ A เรื่องอะไรเรื่อง noun อ้าวเรื่อง noun มีอะไร noun มันก็มีไม่พ้นนับได้นับไม่ได้ แล้วก็สอดคล้องกับ verb เรื่อง verb มีอะไรเรื่อง verb ก็มีแค่ tense ไม่ได้ออก สิบสอง tense หรอกอย่างเก่งก็ present past เป็นกลุ่ม simple เรื่อง voice ที่ครูสอนมีกรรมไม่มีกรรมนะคะ verb แท้ Adjective ก็ดูตำแหน่ง adjective adjective นี่เปลี่ยนรูปไม่ได้ มาเติม s ไม่ได้ อย่างเงี้ย ถ้าอยู่หน้า adjective ก็ต้องเป็น adverb ก็ใช้วิธีการอย่างนี้ ค่อยๆพิจารณาเป็นจุดๆ ครูว่าไม่ยากนะคะ พยายามลองดู มี exercise เหลือไปพยายามทำดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จกับการมาเรียนในวันนี้ได้เทคนิคกลับไป แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้ขอให้ทุกคนเข้าคณะที่ต้องการได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เอาภาษาอังกฤษไปใช้ต่อเนื่องยาวนานค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ